สวัสดีทุกคนค่ะ ทุกๆคนที่มีแฟนนะคะ มีแฟนแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่อยู่กันไปต่อเนื่องยาวนานจนถึงแต่งงานกัน หรือบางคนไม่ได้แต่งงานอะ แต่อยู่ใช้ชีวิตร่วมกันไปเลยอย่างเงี้ย สังเกตดูนะคะว่าแต่ละคู่เนี่ยนะเขาจะมีอะไรบางสิ่งที่ชอบเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะ เขาถึงอยู่กันได้ ใครที่อยู่กันได้ ไม่ตลอดเนี่ย บางคน อยู่กันได้จนลูกโตแล้วก็ต้องแยกทางกัน ก็มีเยอะแยะให้เห็นนะ หรือบางคนแค่เริ่มคบกันยังไม่ทันได้ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวกันเลย แค่ใช้สถานะว่าแฟนอะ ก็ต้องแยกทางกันไปแล้วเนี่ย มี บางสิ่งที่ไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นความคิดเห็น อาจจะเป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ ไลฟ์สไตล์ อาจจะเป็นความชอบ ในการกระทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ก็ยังมีหลายๆคู่นะ ที่เขาไม่ได้เหมือนกันนะคะ มีความต่าง แต่เขาก็อยู่ด้วยกันได้ เพราะว่า เขาสามารถที่จะปรับเข้าหากันได้นะคะ คราวนี้มาถึงคุณที่ กำลังมองหานะคะ ใครสักคนหนึ่งเข้ามา ใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยนะ คุณก็ต้องคิดและพิจารณานะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุไม่ได้น้อยแล้วนะคะ คุณก็ต้องคิดและพิจารณาเลือกคนที่จะเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับคุณเนี่ย แล้ว ให้อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งนานๆนะ โอ๊ตไม่อยากให้เป็นเหมือนกับคนที่โอ๊ตรู้จัก เขามาใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชายเนี่ยนะ คนอเมริกัน ผู้ชายอายุเยอะกว่าประมาณ 20 ปีอัพ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตร่วมกันประมาณปีนึงมั้ง แล้วเขาก็ต้อง แยกทางกันไปอะ ตัวผู้หญิงเองก็ไม่ได้อายุน้อย เขามีอายุมากกว่าเด็กเนี้ย ไม่ดีอะ เพราะว่า คนที่หาคู่เนี่ยนะ โอ๊ตมองในแง่ที่ว่าหาคู่ตอนอายุเยอะๆเนี่ยนะ เพื่อที่จะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปยามแก่ยามเฒ่า แต่ผล ที่เห็นคือ ไปด้วยกันได้ ไม่ถึงไหนดีเลยอ่ะ ก็ต้องแยกกันไปอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องดูดีๆ เลือกดีๆ พิจารณาดีๆ ส่วนตัวป้าโอ๊ตนะ ตอนที่โอ๊ตเลือกผู้ชายเนี่ย จะว่ามีสเปคเยอะไหม ไม่เยอะหรอก แต่โบ๊ทเลือก หนึ่งความละเอียดเลย <laughs> ความละเอียดของโบ๊ทก็คือ โบ๊ทจะเลือกคนที่เล็บมือเล็บเท้าชิดกัน โบ๊ทจะคิดของโบ๊ทเองว่าผู้ชายที่เล็บมือเล็บเท้าชิดกันเนี่ย เป็นผู้ชายที่ทำงานใช้สมองมากกว่าใช้แรงนะเป็นไง <laughs> อันนี้คือความคิดของโบ๊ทไง ก็จะเป็นใน หน้าที่การงานที่ทำใช้สมองโบ๊ทจะคิดของโบ๊ทเองใช้สมองเนี่ย ต้องได้เงินเยอะกว่าใช้แรงเพราะใช้แรงเนี่ยใช้แรงเหนื่อย แต่ได้เงินนิดเดียวอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นไงโบ๊ทก็ไม่เลือก การแต่งตัวผู้ชายใส่รองเท้าหูคีบเนี่ยนะไม่เอาเลยนะโบ๊ทไม่เอาเลยนะแล้วผู้ชายมีกลิ่นตัวแรงๆก็ไม่เอานะโบ๊ทดูแม้กระทั่งว่าเวลากินอาหารด้วยกันเวลาไปเดทกันเงี้ยโบ๊ทจะมองเลยนะมองลักษณะ การกินของเขาท่าทางของเขาโบ๊ทไม่ได้นึกถึงว่าเขาจะมองโบ๊ทไหมนะโบ๊ทมองแต่ว่าโบ๊ทอะ ชอบไหมโบ๊ทจะมองว่าโบ๊ทอะชอบไหมก่อน ถ้าโบ๊ทชอบแล้วเนี่ยแล้วโบ๊ทถึงจะมองไปว่าแล้วเขาชอบโบ๊ทไหมถ้าโบ๊ทชอบแล้วเขาก็ชอบโบ๊ทโอเคโบ๊ทจะศึกษาคนนี้ต่อ ถ้าต่อได้ถึงตลอดรอดฝั่งก็ได้เป็นสามีเหมือนคนที่เป็นอยู่แต่ถ้าต่อไปได้แล้ว ไม่ตลอดรอดฝั่งก็ไม่ได้มาถึงวันนี้คู่กันนะวันนี้ไงส่วนคนที่ดูแล้วเนี่ย สมมุติว่าโบ๊ทชอบเขาละอะโบ๊ทชอบเขาแล้วเขาชอบโบ๊ทไหมเขาไม่ชอบโบ๊ท โบ๊ทไม่ตื้อโบ๊ทไม่ตามโบ๊ทไม่พยายามและไม่ทำวิธีใดๆทั้งสิ้นที่หลายๆคนเขามีทำไงว่า ทำยังไงให้ผู้ชายรักเราทำยังไงให้ผู้ชายนึกถึงเราหรือใดๆอย่างเงี้ยก็เป็นวิธีการแนะนำที่ดีๆแหละแต่โบ๊ทไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นการแนะนำให้เราไปเกาะผู้ชายแบบนี้ไม่ใช่นะโบ๊ทก็ไม่ได้ไปฟังทุกคนหรอกแต่ในหัวข้อที่ว่าทำยังไงให้เขารักเราทำยังไงให้เขาคิดถึงเรา สำหรับป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่ป้าโอ๊ตชอบแล้วแล้วป้าโอ๊ตก็พิจารณาว่าเขาอะก็ชอบป้าโอ๊ตด้วยแบบเนี้ยโบ๊ทไม่ต้องทำอะไรหรอกเขาก็คงมีความรู้สึกอยากจะเจอเราอยากจะติดต่อเรามันเป็นไปตาม สิ่งที่ควรเป็นไงอันนี้คือสิ่งที่โบ๊ทคิดนะ โบ๊ทก็ไม่มีอ่ะไม่มีว่าทำยังไงตอนทำยังไงเนี่ยตอนอายุน้อยๆ20กว่าๆแล้วก็ไปชอบผู้ชายแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ติดต่อกับฝรั่งไงอันนั้นน่ะไปตามไปเฝ้าเลยจ้ะขับรถไปหาถึงที่เลยแล้วก็ไม่เจอก็มีอย่างเงี้ยนะแต่พอเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะไม่แล้วถ้าเป็นคนที่ เราดูแล้วว่าเราชอบแล้วเราก็ดูแล้วว่าเขาชอบเราก็ไปต่อไปเรื่อยๆคุยไป แล้วก็มีการทำความศึกษาการศึกษารู้จักกันให้มากที่สุดนะ ในการติดต่อออนไลน์เนี่ยนะสิ่งที่ คุณน่ะควรจะทำเลยนะคะ คือตั้งแต่คุยกันแรกๆเลยอ่ะ ขอวิดีโอคอลก่อนเลยพูดหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าคุณวิดีโอคอลก่อนเลย คุณจะได้รู้เลยเห็นเลยว่าโอไม่โอใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้ คุณอย่ามัวไปคุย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 แล้วคุณก็คุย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  โดยเฉพาะนะที่พูดนี่คือคนที่อายุเยอะๆนะ40 50 60เนี่ยคุณไม่ต้องมามัวเสียเวลาแต่เด็กๆอ่ะถ้าคุณจะเอาไปใช้วิธีที่โบ๊ทบอกยินดีนะคะตอนที่โบ๊ทติดต่อใหม่ๆนะขนาดโบ๊ทอะไม่ได้มีสมาร์ทโฟนเหมือนสมัยเนี้ยโบ๊ทต้องใช้เว็บแคมนะ โบ๊ทก็วิดีโอเลยค่ะใครไม่วิดีโอกับโบ๊ทเนี่ย โบ๊ทไม่ค่อยคุยกับเขาหรอกเพราะ โบ๊ท ชอบติดต่อพูดคุยกับคนที่โบ๊ทเห็นหน้าท่าทางโบ๊ทนึกออกไงว่าคนที่โบ๊ทคุยด้วยน่ะมีท่าทางยังไงหน้าตาเป็นยังไงถ้าแค่คุยคุยแชทแชทธรรมดาอย่างเงี้ย แล้วจะคุยกันนานๆหรือคุยอะไรเยอะมากมายอย่างเงี้ยโบ๊ทรำคาญโบ๊ทไม่คุยแล้วคุยแต่ถ้าเห็นหน้าแล้วเห็นท่าทางแล้วแล้วโบ๊ทชอบโบ๊ทอยากคุยต่ออันเนี้ยโบ๊ทจะคุยนะแล้วเนี่ยเราเลือกเขาจะมาคบเขาเป็นแฟนเป็นคนคนหนึ่งในชีวิตอะ ถ้าคุณไม่เห็นหน้าท่าทางแล้วคุณก็คุยคุยคุยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะโอ๊ตไม่หนับหนุนไม่หนับหนุนแต่คุณอยากทำก็เรื่องของคุณนะแล้วเวลาเราเลือกคนแล้วเนี่ยนะเราเลือกแบบไหนใช่ไหมเพราะโอ๊ตเป็นสายสบายโอ๊ตรักสบายใครที่ไม่ใช่สายรักสบายแต่เป็นสายสู้ชีวิต <laughs> อันนั้นก็แล้วไปนะแต่โบ๊ทเป็นสายรักสบายโบ๊ทจะต้องคุยกับผู้ชายแล้วก็ให้แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ถ้าโอ๊ตไปอยู่ด้วยแล้วโบ๊ทจะสบายสบายในแนวของโอ๊ตนะเพราะความสบายของแต่ละคนไม่เหมือนกันที่แน่ๆก็คือเป็นอย่างที่โบ๊ทเป็นนี่ไงโบ๊ทไม่ต้องไปปลูกผักโบ๊ทไม่ต้องไป ทำสวนทำไร่หรืออะไรอย่างนี้ตอนเด็กๆไม่เคยทำโตมาก็ไม่เคยทำแล้วแต่งงานแล้วก็ไม่ได้อยากจะทำก็ได้ แล้วโบ๊ทอะชอบไปเที่ยวโบ๊ทอยากไปเที่ยวแต่ก็ไม่ใช่ว่าในชีวิตของคนเรามันจะต้องเที่ยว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 ตลอดเวลาเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้คนที่เขามีตังค์เยอะๆเขามีกำลังจะจ่ายมันก็ได้แต่สำหรับว่าโอ๊ตแล้วเนี่ย เป็นไปแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าโบ๊ทต้องรอในทุนพาไปโบ๊ทไม่ไปคนเดียว ในขณะที่เขาอะบอกโบ๊ทเอ้ยถ้าอยู่อยากไปไหนไปเลยไอโอเค แต่โบ๊ทไม่เอาไงโบ๊ทบอกโบ๊ทไม่ไปหรอกเพราะว่า you อะทำงานแล้ว I อะต้องใช้เงิน you แล้วให้ I ไปเที่ยวมีความสุขคนเดียว I ไม่เอาเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่ โบ๊ทอะ ได้นะคะ ใครที่บอกว่าภาษาไม่ต้องรู้เยอะหรอกใช้ แอป Translate น่ะก็คุยกันน่ะไม่มีปัญหาหรอกอันนั้นก็ดีไงอันนั้นก็ดีเรื่องของคุณไงแต่สำหรับแนวโอ๊ตแล้วสายโอ๊ตเนี่ย ไม่โอเคนะคะไม่โอเค ถ้าคุณไม่ได้ภาษาอังกฤษนะ คุณจะได้ผู้ชายแบบไหนอ่ะ เพราะว่าผู้ชายหลายๆคนเนี่ยที่เขาไม่อยากให้เมียเขาอ่ะรู้ภาษาเนี่ยเหตุผล หลายๆอย่างที่ไม่ค่อยจะดีนัก แล้วก็ปิดโอกาสให้กับผู้หญิงด้วย ออกไปเจอผู้คนก็ไม่ได้ จะไปเรียนก็ไม่ได้ จะไปทำกิจกรรมนั่นนี่นู่นหลายอย่างก็ไม่ได้ ก็กลายเป็นผู้หญิง เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ต้องเฝ้าบ้าน อยู่ต้องเป็นทาสในเรือนเบี้ยของไอไง เพราะว่าอยู่ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ อยู่ต้องรอไอ ถ้าไอไม่พาอยู่ทำอยู่ก็จะทำด้วยตัวเองไม่ได้ เพราะอยู่สื่อสารกับใครไม่ได้ไง คุณต้องสื่อสารให้ได้ แล้วถ้าคุณเจอผู้ชายที่เขาอ่ะไม่สนับสนุนให้คุณเรียนหมายถึงเรียนภาษาเนี่ยนะ คุณก็คิดเอาว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือก สำหรับป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยป้าโอ๊ตไม่เลือกนะ ถ้าเขาไม่สนับสนุนให้ป้าโอ๊ตเรียนภาษา เพราะถ้าเกิดว่า เอ๊ะ เธอไม่ให้ฉันเรียนแล้วฉันจะสื่อสารกับเธอได้ยังไง แล้วฉันไปอยู่กับเธอแล้วฉันจะทำยังไง ฉันจะอยู่ได้ยังไง ถ้าเธอไม่เป็นคนพาฉันไปทำสิ่งใดสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้เงี้ย สามีป้าโอ๊ตคือมิสเตอร์เนี่ยเขาอะไม่ชอบที่จะต้องเป็นคนพาไปทำนั่นนี่นู่น เขาชอบที่จะ you จะไปทำอะไร you ไปทำเลย ไปเลยไม่ต้องมารบกวน I เขาชอบแบบนี้ เงินอะใช้ไป แต่ป้าโอ๊ตไม่ได้ใช้แบบถลุงไง คือใช้ตามเหมาะสม เขาก็มีให้ตามเหมาะสม เขาไม่ได้รวยมาก แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้จน เขาก็คือมีใช้ พอสบายอะ พออยู่สบายได้นั่นแหละ ใครที่ อยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้หาเงินด้วยตัวเองเงี้ย แล้วก็ถูกคอรหาว่าเกาะผัวกิน <laughs> ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ผัวเราไม่ใช่ไปผัวคนอื่นซะเมื่อไหร่ล่ะ แต่ใครที่อยู่แล้วเนี่ย อย่างโมอย่างเงี้ยก็มีทั้งช่วงไม่ได้ทำงาน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำงานแล้ว แล้วก็มีช่วงเรียนหนังสือ แล้วก็มีช่วงทำงาน ช่วงทำงานก็ไม่ได้ได้ตังค์เยอะ ก็ยังเกาะอยู่ดี แต่เงินที่มาได้ผัวยุ่งไหมผัวไม่ยุ่ง <laughs> เงินที่มาได้ผัวไม่ยุ่ง เงินที่หามาได้เก็บจ้ะ แล้วก็ยังใช้เงินผัวเหมือนเดิม ส่วนช่วงที่ไม่ได้ทำงาน เงินที่พอหาได้บ้างเนี่ย พวกก็ยังมีทำอย่างอื่นอยู่ที่พอจะหาได้บ้างนิดหน่อยอะพอแต่ช่วงที่ทำงานเนี่ยมันจะมีเงินที่เป็นก้อนโตขึ้นมาอีกนิดนึงไงที่มันได้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นงานที่ถึงแม้เราจะไม่ได้ทำประจำเราทำเป็นพาร์ทไทม์มันก็จะได้แน่นอนว่าสัปดาห์นี้ฉันอาจจะได้ละ200 300อย่างเงี้ย จากตอนนี้ไม่ได้ไปทำงานข้างนอก ก็มีงานที่ทำเองแล้วก็ขายของเนี่ยมันก็ได้นิดหน่อยเพราะขายของไม่ได้ขายได้ดิบได้ดีไงมันก็ยังมีเป็นกระจุ่มกระจิ๋มมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเก็บหมดเลยเก็บหมดเลยนะจ๊ะแล้วก็สามียุ่งไหมไม่ยุ่งนะคะใครที่คิดไงแหมก็ฉันน่ะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอก ฉันจะไปเจอผู้ชายดีๆยังไงได้ยังไงโอ้ยอยู่นี้ทำไมจะเจอไม่ได้คุณเขาก็หากันในออนไลน์กันพอหาในออนไลน์ ผู้ชายดีๆที่คุณจะเจอก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณสื่อสารภาษาอังกฤษกับเขาได้มากน้อยแค่ไหนถ้าคุณสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในระดับที่สื่อสารได้ดีๆคุณก็จะเจอผู้ชายดีๆที่คุณสามารถจะเลือกได้ว่าคุณจะอยากติดต่อกับคนยังไงแบบไหนแต่ถ้าคุณสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ไม่ได้อยู่ในระดับที่สื่อสารและเข้าใจดีๆได้คุณก็มีตัวเลือกน้อยไงคุณก็อาจจะต้องเลือกคนที่เขาโอเคใช้เว็บแอปใช้เว็บแอปเงี้ยคนที่เขาสื่อสารได้อะดีๆอ่ะโปรดคิดว่าเขาก็อยากที่จะเลือกผู้หญิงที่สื่อสารกับเขาได้ยกตัวอย่างเช่นโปรดเห็นใน Facebook มีคนโพสต์ถึงกัปตันอเมริกา <laughs> นักแสดงอ่ะชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วเขาก็ประกาศบอกว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะมีเมียแล้วเขาต้องการผู้หญิงที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ด้วยอย่างเงี้ยคุณจะไปเป็นตัวเลือกของเขาไหมก็ไม่ถ้าคุณสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ถ้าคุณสื่อสารภาษาอังกฤษได้จะไปรู้เหรอไม่แน่จับพลัดจับผลูนะคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่เขาก็ได้อย่างเงี้ย <laughs> นะมันก็คิดไป มันเป็นเหตุเป็นผลของมันไงเวลาคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณไม่ได้มีชีวิตที่มีสีสันหรืออะไรทันสมัยแต่เดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดบ้านเราอ่ะมันมีอะไรทันสมัยเยอะแยะแต่คุณคิดของคุณไปเองหรือเปล่าไงคุณก็ไม่เห็นเป็นไรถ้าคุณคิดว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่ที่ล้าสมัย คุณก็พัฒนาตัวเองให้ทันสมัยขึ้นมา ไม่เห็นมีปัญหาเลยทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราถ้าเราอยากที่จะเป็น สิ่งใหม่ๆเป็นคนใหม่ๆเห็นสิ่งใหม่ๆจากที่เราเคยเห็น เราก็ดันตัวเองขึ้นมาจากตรงนั้นสิแล้วเราก็เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ๆขึ้น <laughs> จากความคิดจากบุคลิกภาพจากการแต่งตัวอย่างเงี้ยนะก็ได้ ก็ทำให้คุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆคนดีๆแต่การหาสามีในออนไลน์เงี้ยคุณจะเจอต่อเมื่อคุณคุยรู้เรื่องแล้วเวลาพูดคุยเนี่ยนะการพูดคุยส่อให้เห็นถึงความคิดนะไม่จำเป็นต้องมีปริญญานะคุณจบอะไรก็ได้แต่ถ้าคุณมีความคิดที่คุยแล้วผู้ชายเขาคลิกกับคุณน่ะเขาก็ชอบคุณนะแล้วคุณก็พิจารณาว่าคุณชอบเขาไหมล่ะก็กลับไปตอนที่โบ๊ทพูดต้นวิดีโอถ้าคุณเห็นด้วยกับโบ๊ทอ่ะคุณก็เลือกแล้วก็พิจารณาว่าในเมื่อเขาชอบคุณแล้วแล้วคุณชอบเขาด้วยไหมถ้าคุณชอบเขาด้วยเขาก็ชอบคุณด้วยก็ติดต่อกันต่อไปอันนี้ก็ง่ายเลยนะคะไม่ต้องพยายามว่าทำยังไงให้เขาชอบทำยังไงให้เขารักให้เหนื่อย นะคะ เท่านี้วันนี้ <laughs> พูดไปพูดมาก็อาจจะไม่ค่อยเข้าหูใคร ใครที่ฟังแล้วมันจะได้เหรอทำแบบนี้ ก็ลองดูว่าจะได้หรือไม่ได้ คุณก็จะรู้เอง เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคู่แข่งเยอะ คู่แข่งการตลาดเยอะ <laughs> ผู้หญิงไทยต้องการสามีต่างชาติเยอะไง เพราะฉะนั้นคู่แข่งการตลาดเยอะนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ